สวัสดีจ้า มาพบกันในครัวจ้าพี่น้องจ้าวันนี้เดี๋ยวจะพาจัด2เมนูนะคะ เป็นแกงส้มแล้วก็ไข่เจียวใบกระเทียมป่าจ้าวัตถุดิบแล้วก็ส่วนผสมต่างๆ ดูในขั้นตอนการทำเลยจ้า ตั้งน้ำแกงจ้า เกลือ ซันต์ มะขามเปียก แทมมารีน ราบาเบอร์บอนเปรี้ยว ซูเคอรี่พาสต้า พริกแกงส้มนี้นะคะ แล้วก็ เครื่องแกงบานขวนทบ ตำบลปะยาคัน จังหวัดปัตตาลุงนะคะ ก็ขอบคุณน้องกุ้ยที่ให้มาวันก่อนค่ะ แครอทค่ะ ในสวนเราเองนะคะ แช่แข็งไว้จ้ะ แครอทหรือว่า morötter นะคะ กะปินิดนึงจะล้างขดใส่นะคะ น้ำเดือดแล้วใส่ปลานะคะ fiskfilé ค่ะ เนื้อปลานะคะ เนื้อปลาทดค่ะ ชูรสจ้า น้ำปลาค่ะ fish sauce นะคะ ขอชิมหน่อยนะ เปรี้ยวนำอ่อนเค็มนิดนึงค่ะ เพราะเดี๋ยวเราต้องใส่หวานจ้ะ ใส่หวานแล้วก็เราจะเติมผักอีกไงคะ ใส่ spetskål หรือกระหล่ำหัวแหลมลงไปก่อนนะคะ ถ้ากระหล่ำหัวกลมๆเขาเรียกว่า vitkål นะคะกระหล่ำหัวแหลมคือ spetskål ค่ะ ตามด้วยซุกินี่หรือว่าสกลวตนะคะ เขาเริ่มเหี่ยวแต่ไม่เน่าค่ะ เป็นการถนอม ผักนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวหรือว่าเบอร์โหนนะคะ ขั้นตอนท้ายแล้วค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ เราจะเอาน้ำแกงมาละลายไว้ก่อนค่ะ น้ำตาลปี๊บครับ โอ้ยหอมหอมหอม ชิมอีกครั้งค่ะ โอ้ไอ้ยาลักอ่ะ ทราบว่ามันร้อยนี่พี่น้องได้แรงอก ปิดฝาจ้าเดี๋ยวจัดเมนูต่อไปนะคะไข่จ้า น้ำปลาค่ะ รสดีค่ะ กระเทียมป่าจ้ะรอมเลิก แก๊สเลิกนะคะ หอมป่าจ้ะ ตั้งกระทะจ้ะ ใส่น้ำมันออยยา หอมมากจ้ะ หอมมากๆเลยใช่ไหมขี้เหร่ ว้าว ทอดแบบเหลืองๆกรอบๆเลยนะคะใส่น้ำมันน้อยด้วยจ้ะ ขี้เหร่หนูรอเข้าสวนอยู่นะครับคุณ นี่ครับ ยืนรออยู่บน หลังคา ชั้นใต้ดินนะพี่น้อง ตามเป็นเงาเลย สิงร่างได้มันคงสิงแล้วขี้เหร่ โอ้ยหอมจ้ะพี่น้องทำไมท้องร้องอ่ะ หิวแล้วหิวแล้ว ปิดไฟเลยค่ะ ปิดไฟเลยครับ มาจ้ะพี่น้องจ๋ามาทานข้าวกันก่อนจะเข้ารั้วเข้าสวนจ้ะวันนี้ก็จะรีบสักนิดนึงนะคะ จริงๆแล้วยังไม่ใช่เวลาทานนะ เพราะว่า เพิ่งรับกาแฟไปจ้ะ กาแฟกับมักกะ <laughs> ขนมปัง อร่อยมาก ไข่เจียว ใบกระเทียมป่า สุดติ่งกระดิ่งขิ้นเลย หอม มีองุ่นมาโชว์ด้วยจ้ะวันนี้พ่อบ้านเพิ่งซื้อมาเช้านี้จ้ะ ซื้อหมูหนังเค็มมาให้อีกบอกว่าอร่อย ซื้อมาให้อีกแล้ว <laughs> อันนี้ก็เป็นการระบายพืชผักแหละพี่น้อง สุดยอดปลายต้นเลยมา อันนี้สุดยอดปลายต้นเลย อร่อยมาก มีงานใหญ่ รอรีวิว FC อยู่นะคะ งานใหญ่มาก 3 วันแล้วยังไม่เสร็จอ่ะ <laughs> ขนาดบอกว่าถ้างานไม่ใหญ่พี่น้องยังเหนื่อยตามเลย งานนี้ <laughs> กินยาแก้ยอกไว้รอเลยนะจ๊ะ FC จ๋า ได้พลัง สดน้ำแกงส้มร้อนๆ ร้อยแรง หวานเปรี้ยว แทนมะนาวมะขาม หอมบอกแล้วว่ามันอร่อย นี่ก็ใส่มะขามด้วย มีมะนาวอยู่ เตรียมว่าจะใช้มันเปรี้ยวพอดีแล้วจ้ะ เพราะว่าคุณแลมโบ้เอาผิวมันไปทำเนยกระเทียม เก็บขูดผิวไปหมดแล้ว <laughs> โอ้ย เบรกไม่อยู่แล้วงานนี้ เบรกแตก เบรกแตก ทานไม่เบื่อจ้ะ แกงส้มนะคะ แล้วก็มีไข่เจียวด้วย โอ้ย มีปลาทอดปลาเค็มก็ยิ่งอร่อยใหญ่ อันนี้ก็จัดได้เท่าที่มีจ้ะ มันหอมมากเลยจ้ะ ไข่เจียวกระเทียมป่า ตัวอยู่ในครัวจ้ะ ใจอยู่ในสวน มองออกนอกรั้วไป โอ้ย พี่น้อง ชื่นใจ ดอกไม้เต็ม ตอนนี้แบบว่าเต็มคาราเบล <laughs> ไม่รู้จะจัดมุมไหนก่อน งานสำคัญก็จะต้องทำ ต้องรีบปลูกรีบทำ ตอนนี้นะคะ บนบ้านที่เราเพาะไว้ก็มาแล้ว งามแล้ว ในสวนนะคะ ที่ปลูกไว้มาหมดแล้วจ้ะ <laughs> ก็ยังไม่ถึงคิวก็เลยยังไม่ได้ถ่ายให้พี่น้องชมจ้ะ เพราะว่ามันโตไวมาก ถ้าทำคลิปวันนี้แล้วยังไม่ทันได้ส่ง มันก็โตไปหน้าอีกจ้ะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำแล้วก็ส่งเร็วๆหน่อย <laughs> ไม่งั้นก็ลบคลิปออก เพราะว่า เอ้า พอจะมาลงคลิปอีกทีนึง ต้นพืชผักของเราก็งามเกินหน้าไปแล้ว มันมาไวจริงๆค่ะ พุบพับมันต้องรีบทำ เบรกแตกแล้วครับงานนี้ครับ <laughs> เบรกไม่อยู่ นี่ก็ครบปีแล้วนะที่พี่แกงน้องกุ้ยให้มานะยังไม่หมดจ้ะ เจอกันในบ่อปลา แฟนน้องกุ้ยเป็นเพื่อนคุณแลมโบ้จ้ะ สาวตาย หัวใจเต็มจริงๆสาวกุ้ย น้องบอกว่า พี่เออจริงๆแล้วนุ้ยอันชื่อก้อย ผอของนุ้ยอันชื่อกุ้ย บอกว่านุ้ยอันหน้าเหมือนผอ ผอเป็นช่างตัดผมเวลาใครมาตัดผมเขาก็เรียกนุ้ยอันไว้กุ้ย <laughs> แต่เดี๋ยวนี้ใครๆก็เรียกกุ้ยผอก็กุ้ย ลูกเต้าก็กุ้ยเพราะว่าหน้าก้อยอันหน้าเหมือนผอ น้องกุ้ยดูอยู่ขำ <laughs> โอ้ยพูดตั้งแต่ปีที่แล้วทำไมพี่หอมจำได้ก็ความจำแม่นจ้ะ เก็บทุกเม็ด เดือนหน้านี่ก็จะได้เจอกันอีกแล้วที่บ่อปลา เป็นกิจกรรมตกปลาของบริษัทนะคะ ชนปีอีกแล้วจ้ะเดือน พฤษภาวันที่25เจอกันนะน้องกุ้ย เจอกันที่บ่อปลา เดี๋ยวมีของจากสวนไปฝากจ้ะ คราวก่อนได้ข้าวต้มมัดไปฝากน้อง ท้องก็ร้องจริง จัดเมนูอร่อยให้ก็ยังจะเรียกร้อง กินเหมือนปอบลงอีกแล้ว แกงส้มทานได้หลายมื้อเลยค่ะพี่น้องเข้ารั้วเข้าสวนมาก็ไม่ต้องห่วงจ้ะ คุณเลมโบ้เขาก็หาทำเองนะคะอาหารฝรั่ง ของร้อง เติมของหวานหน่อยจ้า เอ้ย ของหวานหรือเปล่า ผลไม้อย่าง สีมันตัดกันดีจ้ะ พ่อบ้านซื้อมาเมื่อเช้านี้พอดีล้างใส่จานใส่ถาดเอาไว้ก็เลยหยิบมาวางไว้ อ้าว สุดยอดอร่อยมากๆพี่น้องจ๋า ได้แรงอกได้แรงอกได้พาพี่น้องเข้ารั้วเข้าสวนและในคลิปถัดไปนะคะมีอะไรเซอร์ไพรส์ แน่นอนจ้ะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะขอบพระคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะคะไม่ว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามค่ะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า